ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าการประกวดนางงามมีที่มาจากอะไร สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AI WannaKnow คลิปนี้จะทำให้ท่านได้ไขข้อข้องใจในสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนเหมือนกัน ในสมัยโบราณ แนวคิดการเชิดชูความงามไม่ได้อยู่ในรูปเวทีประกวด แต่เริ่มจากพิธีกรรมและความเชื่อทางศาสนา เช่นในกรีก โรมัน ความงามถูกผูกกับเทพีอย่างอโฟไดต์ในบางเมืองมีพิธีคัดเลือกหญิงสาวที่ถือว่างดงามที่สุดเพื่อรับบทบาททางศาสนาหรือสังคม เช่น ผู้ถือไฟศักดิ์สิทธิ์หรือผู้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ แม้ยังไม่ใช่การประกวดแบบสมัยใหม่ แต่นี่คือจุดตั้งต้นที่มนุษย์เริ่มจัดลำดับคุณค่าความงามในสาธารณะ ในยุโรปยุคกลาง ความคิดเรื่องเลดี้ผู้เลอโฉมปรากฏในงานเทศกาล งานเฉลิมฉลองของเมือง และงานอัศวิน ที่มักเชิดชูหญิงบุคคลหนึ่งให้เป็น Queen of the Festival โดยเลือกจากทั้งความงาม มารยาท และชาติตระกูล แม้ไม่ใช่การแข่งขันอย่างเปิดเผย แต่ถือเป็นการก้าวสู่การคัดเลือกที่เป็นระบบมากขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ที่สหราชอาณาจักร เมื่อเมืองชาวทะเลบางแห่งจัดงานฤดูร้อน และมีการเลือกหญิงงามประจำเมือง โดยให้ประชาชนโหวต ต่อมาในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ มีการประกวด Miss United States แต่ยังเป็นกิจกรรมเล็กๆ ภายในงานแฟร์ สิ่งนี้เป็นจุดกำเนิดเวทีนางงามเชิงพาณิชย์ โดยเปลี่ยนความงามจากพิธีกรรมสู่กิจกรรมสาธารณะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด Miss America ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการที่เมืองแอตแลนติกซิตี้ นับเป็นเวทีนางงามสมัยใหม่ที่มีโครงสร้างที่ชัดเจน เช่น เดินโชว์ชุดต่างๆ ตอบคำถาม และตัดสินบนเวทีต่อหน้าผู้ชมจำนวนมาก นับตั้งแต่นั้นความงามของหญิงถูกนำเสนอในฐานะอุตสาหกรรมสาธารณะ มีโฆษณา ผู้สนับสนุน และกฎเกณฑ์มากยิ่งขึ้น หลังสงครามโลกลดความตึงเครียด หลายประเทศต้องการกิจกรรมที่สร้างภาพลักษณ์ใหม่ และกระชับไมตรี การประกวดนางงามจึงแพร่หลาย เช่น Miss World เริ่มจัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในสหราชอาณาจักร Miss Universe เริ่มจัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ในสหรัฐอเมริกา เวทีระดับโลกเหล่านี้ยกระดับความงามให้เชื่อมโยงกับความรู้ ภาษา บุคลิกภาพ และหน้าที่ทูตวัฒนธรรม ทำให้การประกวดนางงามกลายเป็นเวทีระหว่างประเทศอย่างแท้จริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กระแสเรียกร้องสิทธิสตรีในหลายประเทศส่งผลให้เวทีนางงามเริ่มเน้นค่านิยมใหม่ เนื้อหาของการประกวดไม่ได้จำกัดแค่รูปลักษณ์ แต่รวมถึงความคิด ความรู้ บทบาททางสังคม ความสามารถเฉพาะตัว ผู้เข้าประกวดหลายคนกลายเป็นทูตสันถวไมตรี นักเคลื่อนไหว หรือผู้ทำงานด้านสังคม เวทีนางงามเริ่มถูกใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์หญิงยุคใหม่ที่มีความมั่นใจและมีบทบาทในสังคมมากขึ้น เมื่อโลกเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์และการเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิความเท่าเทียมเพิ่มขึ้น เวทีนางงามเริ่มเปิดกว้างขึ้น เช่น ยอมรับผู้เข้าประกวดที่หลากหลายเชื้อชาติ รูปร่าง และพื้นหลัง เน้นความสามารถการทำงานจริงในสังคม ลดความสำคัญของการตัดสินจากรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียว ความงามถูกตีความใหม่ว่าเป็นพลังภายในและเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลมากขึ้น ในปัจจุบันเวทีนางงามเชื่อมโยงกับโซเชียลมีเดียอย่างลึกซึ้ง ผู้เข้าประกวดสามารถสื่อสารกับผู้ชมได้โดยตรง มีพื้นที่แสดงตัวตน ผ่านแคมเปญสังคม วิดีโอแนะนำตัว และกิจกรรมออนไลน์ เวทีระดับใหญ่ เช่น Miss Universe Miss World Miss International ยังคงเป็นสื่อกลางในการผลักดันความเท่าเทียมทางเพศ การศึกษา สิ่งแวดล้อม และสันติภาพ การประกวดนางงามมีต้นกำเนิดย้อนไปถึงพิธีกรรมในสมัยโบราณ ก่อนค่อยๆเปลี่ยนเป็นกิจกรรมสาธารณะในยุคกลาง พัฒนาเป็นงานเชิงพาณิชย์ในศตวรรษที่ สิบเก้า และกลายเป็นอุตสาหกรรมระดับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบ จนปัจจุบันวิวัฒนาการเป็นเวทีที่สะท้อนความคิดเรื่องความงามอย่างลึกซึ้ง จากรูปลักษณ์ภายนอกสู่บุคลิกภาพ ความคิด และบทบาททางสังคมทุกยุคสมัย จึงทำให้เวทีนางงามไม่ใช่แค่การประกวด แต่เป็นเครื่องสะท้อนสังคม วัฒนธรรม และตัวตนของผู้หญิงในแต่ละช่วงเวลาอย่างแท้จริง ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม รับฟัง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม Subscribe กด Like กด Share กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต หรือหากอยากทราบเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ไว้พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ